ไม่ถึงหรอก
โว้ยโว้ยมา
เฮ้ย
โว้ย โว้ย
เดี๋ยว
พันขมวดปลายด้วยนะกลัวมาต่อ
นี่
หารสี่มันไม่พอเก๊
เอาแต่ ขมวดปลายด้วย
อาหารแล้วจะเอาอะไรกินล่ะคุณ
หมดท่อนพอ หายใจไม่ออกช่วยด้วย
หารสี่
เฮ้ยเรามาร้องเพลงกันดี
นี่แหละค่ะตายเพราะเงิน
หารสี่จะเอาอะไรกินล่ะคะ
ครับ
แอนกับซานี่
ของแอนกับซันนี่ของแอนกับซันนี่ค่ะ
ของแอนกับซานี่ค่ะพี่นัท
โอ้ยมันก็ของพี่ไง
ไม่ช่วยผมก่อนพี่
คือพี่เปิดปากถุงแอนเหล้าข้างนึงใส่เข้าไปเปิดปากถุงหนูเหล้าข้างนึงใส่เข้าไปเดี๋ยวมาแยกกันเอง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสายหลุด
เดี๋ยวก่อน ทำไมอธิบายแล้วต้องถักขาด้วยอ่ะ
ทำไมคะชอบค่ะชอบเย็น
เอามา
รู้สึกเวทีฝั่งนู้นจะ
มีอะไรหรือเปล่าคะทำไมชอบถางขาแล้วทำไม
หนักหน่วง
เปล่าพี่
อ่ะ เพลงสุดท้าย
แม่ ค่ะเป็นสุดท้ายแล้ว
ครับ
ขอแจมด้วยได้ป่ะ
ได้
เพลงสุดท้ายครับ
จะบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่
อาจจะพอเคยฟังพวกเราร้องกันบ้าง
จริงๆนะ แน่นอนแต่คือถ้าจะดีมากถ้าได้ทั้ง12คนอีก
ถูกต้อง
เป็นเพลงประจำรุ่น รู้แล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวเราคัดเลือกอีก
อีกเท่าไหร่อีก7
โอ้ยพอแล้ว
7 คนขึ้นมา
ปี
ที่มีอยู่ในบ้านนี่ยังไม่ได้ออกมาเลย
โอ้ยต้องสิคนละรุ่นกันไง
เฮ้ย ย้อนจับ
คือปกติเนี่ยคนข้างนอกจะให้ดูแล้วแบบไม่อยากให้ใครออกแต่ปีนี้นั่งแช่งกันทุกคนเลย
ทำไมวะ ใช่ใช่
เออ
งั้นเดี๋ยวฟังงั้นเดี๋ยวฟังเพลงปริศนาก่อนดีไหม
รู้สึกจะถูกใจ ต้องแหวกกายแล้วสุด
ต้องแหวกทาง
สุดท้ายเราก็ต้องปิดหัว